สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมชาญนะครับ วันนี้มา ในเมืองนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ คือวันที่24เนี่ยผมจะจัดมินิคอร์สเล็กๆนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ต้องการถูกใครหลอก ไม่ต้องการเสียตังค์ ไม่ต้องถูกนั่นถูกนี่ไม่อยากร้องไห้ไม่อยากฟูมฟาย ผมรู้ว่า หลายคนน่ะ มักเจอ วิกฤตแล้วค่อยแก้ แต่วันนี้ผมจะสอนคุณป้องกัน สอนคุณป้องกันมีหลายเรื่องที่คุณไม่เคยรู้บนโลกออนไลน์ และมันเป็นเรื่องที่ผมบอกเลยว่า ไม่มีใครที่กล้ามาบอกคุณนะครับ ผมจะสอนคุณถึงจุดอ่อนการหลอกเอาเงินคนอื่นยังไงยังไงยังไงไง คนอื่นมาหลอกเอาเงินคุณยังไง วันที่24เนี่ย ผมจะส่งคลิปให้คุณประมาณ 5-6 โมงเนี่ย ถ้าวันนี้ถ้าคุณสมัครนะครับ วันนั้นผมบอกคุณ197วันนี้207 บาทนะครับ เพิ่มไปวันละ10 บาท10 บาท10 บาทนะครับซึ่งถือว่าไม่แพงนะครับ ไม่แพง แล้วสิ่งที่คุณจะได้ ผมให้คุณในเกือบหมื่นครับเฉพาะคลิปนี้นะครับ ไม่มีใครเปิดเผยมาก่อน ผมบอกเลยว่าคุณจะเป็นของเบงตัวเล็กๆนะครับพบกันอย่าลืมครับ207 บาท ถูกที่สุดละครับผมบอกให้ ผมทำเพื่อไม่อยากให้ใครร้องไห้ไม่อยากให้ใครเสียใจนะครับวันนี้ผมแบ่งปันคุณนะครับชื่อว่า3วิธีหลอกเอาเงินคนอื่นโดยที่ คุณไม่รู้ก็แล้วกัน ว่าเขาหลอกคุณยังไงนะครับ ข้อแรกนะครับคุณฟังให้ดีนะครับ ข้อแรกนะครับการจะหลอกเอาเงินคนอื่นนะไม่ได้ยากครับ ผมเคยทำมาหลายคลิปแล้ว สร้าง story ขึ้นมาแค่นั้นเอง สร้าง story ขึ้นมาคือสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมา เหมือนคุณจะไปยืมเงินคนอื่นเนี่ย ร้องไห้แม่ตายพ่อตายเนี่ยที่จริงไม่ได้ตายอะไรหรอก สร้าง story ขึ้นมาแล้วก็ใส่ challenge เข้าไปคือใส่อุปสรรคเข้าไปเยอะๆแค่นี้คุณก็หาเงินได้แล้ว ได้ปะ ง่ายไหมครับง่ายไม่ได้ยากนะครับ ต่อไปข้อที่2การหลอกเอาเงินคนอื่นเนี่ยแต่คุณอย่าเอาไปใช้ในทางที่ผมสอนนะครับนี่ผมสอนให้คุณเป็นฝ่ายที่ตั้งรับนะครับป้องกันข้อที่2เนี่ย คุณก็สร้างหลักฐานขึ้นมาเอง เหมือนกับ ใครหลายๆคนที่ดังอะเอารีวิวอะไรมาทำนั่นทำนี่จริงหรือเปล่าไม่รู้ หน้าม้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนคุณไปแทงไฮโล เนี่ย แทงไฮโลมีคนนั่งอยู่นั่นน่ะเช่นกันโลกออนไลน์ก็เหมือนกันโลกออนไลน์ก็มีหน้าม้า นะครับมีหน้าม้า ไม่รู้ดีไม่ดีไม่รู้ มาโชว์ให้คุณ นะครับ มีหน้าม้าคนก็เชื่อ นี่ล่าสุดนี่คุณเห็นป่ะ Forex 3D เพิ่งถูกจับได้นะครับ 8,000 กว่าคนหลงเชื่อไป มูลค่าความเสียหาย 2,000 กว่าล้านบาทนะครับ สร้างหลักฐานขึ้นมา คนก็เชื่อนะครับ โอเคไหมข้อที่สาม ข้อที่สามนี่เด็ด ผมบอกให้ข้อที่สามเนี่ย คุณทำยังไงก็ได้ ให้เหมือนนักมายากลอะโดยใช้จุดอ่อนของคนไทยคือคนไทยเนี่ย อยากรู้อยากเห็น มีจุดอ่อนคือความสงสัย คือคุณทำยังไงก็ได้ให้คนสงสัยคุณอะเอ๊ะมันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคนสงสัยคุณได้ปุ๊บคุณจะได้ตังค์เขาจะตามคุณมา ถ้ามีไลน์เขาจะทักไลน์มานะอันนี้ผมบอกค่อนข้างลึกนะครับ ความสงสัยอะมันหาเงินได้หมดนะครับ เมื่อไหร่ที่คนเกิดความสงสัยคุณ คุณจะได้ตังค์นะครับ ได้ตังค์อย่างแน่นอนนะครับ แล้วถ้าคุณฟังผมวันเนี้ยใครที่มาเข้ามาหาคุณใน3ลักษณะเนี่ย คุณเตรียมตัวได้เลยเสียตังค์นะครับอ่ะถ้าใครต้องการเรียนมินิคอร์สนะครับ รีบลงทะเบียนวันนี้นะครับ207 บาท ถูกที่สุดแล้วครับผมบอกให้ไม่มีละ ผมทำเนี่ย ถ้าวันต่อไปพรุ่งนี้ก็เพิ่มไปวันละ10 บาท 10 บาทนะครับ10 บาท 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 จนถึงวันที่24นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้เจอกันครับสวัสดี